สนับสนุนโดย โอโคเบอรี่ สารสกัดจากบิวเบอรี่ และดอกดาวเรือง จัดจำหน่ายโดยอวยอันโอสถ ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะคะ ซื่อสัตย์เพื่อชาติ เครื่องดื่มสมุนไพรผสมใบหม่อนเจียวกู้หลานและผักเชียงดา ให้คุณใส่ใจสุขภาพง่ายๆ แค่ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรชามเฮิร์บ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Morning Nation เช้านี้ที่ Nation นะคะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ 1 ตุลาคม 2564 จะไป 54 ปีน้ำท่วมเฉยเลย วันนี้ถือว่าจะเป็นวันเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ เรื่องนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ร้านหลาย ๆ กิจการก็เริ่มเปิดทำการวันแล้วกันแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็ยังเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งเรื่องด้วย เป็นวันกาแฟสากลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พิเศษกว่าวันไหน ๆ เลยค่ะ ทาง Happy Shopping นะคะนำเสนอกาแฟสุขภาพ แล้วก็อร่อยด้วย Arablis มาถึงในสตูดิโอของเราเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เราจะมีน้องบาริสต้านะคะเข้ามาถึงในรายการของเราด้วยน้อง
โอ้โห
สวัสดีครับ
แชมป์สวัสดี
สวัสดีคร
พี่ตาสวัสดีครับพี่กวาง
ค่ะน้องแชมัป์ค่ะ
บสวัสดี
ครับ
โอ้โห
ครับมา
โอ้โหวันนี้
ถือมาเล
ค่อยๆค่อย
วันกาแฟสากลครับขออนุญาตครับนำกาแฟ
ย
ๆฮะ
เพื่อสุขภาพครับ Arablis มาให้กับพี่ๆทั้งสองคนได้ชิมกันครับผมนี่นะครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะ
เอ้า
อาราบลิส
นี่นะครับ
นึกว่าจะมาชงโชว์ในรายการ
โอ้โหอยากจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันครับกลัวไม่ทันกลัวไม่ทันครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ครับแชมป์มีกาแฟเพื่อสุขภาพครับกับ
กลัวไม่ทันเวลาไม่พอเขาเรียกชงมาก่อน
Arabis Coffee นั่นเองนะครับหลายคนสงสัยครับว่าวันนี้ทำไมเราถึงเรียกว่าเป็นกาแฟสุขภาพนะครับเพราะต้องบอกเลยว่า เป็นไงบ้างครับพูดถึงกลิ่นก่อนหอมไหมครับ
หอมหอมหอม ผมขอกินเลยแล้วกัน
ชิมเลยได้ป่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับคือต้องบอกก่อนครับคุณผู้ชมครับว่ากลิ่นหอมกลมกล่อมรสชาติเข้มข้นมากๆเลยนะครับเราใช้เมล็ดกาแฟโรบัสต้าเกรดพรีเมียมครับแล้วเราใช้ซูคราโลสเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนอกจากนั้นยังมีคุณประโยชน์ของไฟโตสเตอรอลที่ช่วยดูแลเรื่องของคอเลสเตอรอลด้วยนะครับและยังมีสุดยอดราชาสมุนไพรอีก3ตัวครับนั่น
กินเลยขอกินโชว์เลย
นั่นคือ
คือเห็ดหลินจือ
โอ้
ถั่งเช่าทิเบตครับและก็โสมเกาหลีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนั้นยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับยังมีอีก8วิตามินครับที่สำคัญต่อร่างกายในแต่ละวัน
ไอ้ย่า
ครับ
เราบรรจุไว้ให้ในนี้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
โอ้
ด้วย
โอ
โห
สุดยอดมากๆเล้ยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับดื่มได้ทุกวันดื่มแล้วดีต่อสุขภาพแบบนี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาให้กับคุณผู้ชมด้วยครับกับ Arabis Coffee นะครับซื้อ4กล่องเราแถม1กล่องนะครับรวมทั้งหมดจะได้5กล่องแล้ววันนี้เป็นวันกาแฟสากลเราแถมให้อีก5ซองครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะได้ไปทั้งหมด65ซองในราคา999บาทเฉลี่ยซองละ15บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มมากๆแล้วผมต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้มีแค่วันนี้วันเดียวในรายการนี้รายการเดียวเท่านั้นนะครับราคา999บาทแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจัดส่งให้ฟรีสำหรับใครสนใจโทรมาได้เลยครับที่เบอร์
ค่ะ โอ้
02 113 2222 ย้ำนะครับ 02 113 2222 อีกหนึ่งช่องทางครับทางไลน์ครับที่ @happy_shopping ครับ
โอ้เดี๋ยวนะ
โอ้โห
นี่ครับ
ซื้อ 5
ครับ ซื้อ 5 เราแถมให้อีก
ได้อีกหนึ่งแล้วก็ได้อีกกี่ซอง
5 ซองใช่ครับ คือซื้อ 4 กล่อง เราแถมให้ 1 กล่องเป็น
ค่ะ
5 กล่องครับ
เป็น5 กล่อง
แล้วเราแถมให้อีก 5 ซองเนื่องจากวันนี้เป็นวันกาแฟ
อีก5 ซอง
ครับเพราะฉะนั้นจ่าย4
สากลครับ
เหมา
กล่องได้ 5กล่องกับอีก5ซอง
ใช่ ใช่ครับผม
คุ้มเลย
รวมทั้งหมดแล้วจะได้ไปทั้งหมด 65 ซองนั่นเองครับ ในราคา 999 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยครับ
กินวันละซองนี่ก็ได้2 เดือนกว่าๆ
ใช่ครับใช่
คุ้มมาก
คุ้มคุ้มอร่อยด้วย
ครับคุ้มมากครับ
คือผมได้กินกาแฟมาเยอะมาก
ครับ
แต่ไม่เคยกินกาแฟที่มีทั้งเห็ดหลินจือมีทั้งถั่งเช่า
ใช่
มีทั้งอะไรอีกนะ
แล้วก็โสมเกาหลีครับ
โสมเกาหลี
คือต้องบอกว่าทั้ง 3 อันนี้คือเป็นสุดยอดราชาสมุนไพรมากๆเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆถูกต้องครับ
มี8วิตามินอีก อืม
ถูกต้องครับ
ฮะ นี่อีกหน่อยจะใส่กัญชาเข้าไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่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 อันนี้ดีกว่าผมว่าสูตรนี้คือทานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับตั้งแต่วัยทำงานวัยรุ่น
ครับ
แล้วก็วัยสูงอายุก็สามารถทานได้เพราะดีต่อสุขภาพด้วยครับ
ครับ ดื่มวันละกี่แก้วดีอย่างนี้
วันละซองก็ได้ครับวันละซองคือตอนเช้ากาแฟร้อน
ครับ
อืม
พอตกบ่ายปุ๊บเป็นกาแฟเย็นก็ยังได้
ครับผม
อ๋อ
ครับผมเพื่อบำรุงสุขภาพ
ชงได้หลายแบบ
ใช่โดยเฉพาะใครแบบอย่างพี่อะเป็นคนชอบกาแฟแบบที่มันมีรสชาติหวานๆไม่ได้ชอบกาแฟดำ
ใช่ครับ ครับผม
อันเนี้ยคือเหมาะมากตอบโจทย์มากแล้วเดี๋ยวจะให้คุณแม่ทานด้วย
ตอบโจทย์ไหมครับ ตอบโจทย์ โอเคครับ
คืออันนี้ชงเนี่ยมันเหมือน 3 in 1 อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะ
ครับผม
ใช
เมื่อกี้
ใช่ครับ
่
ชิมเข้าไปมันมีความหวานแต่มัน
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่
ชูการโรส
ใช่ใช่ใช่
น้ำตาล
ดีมากครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรับรองครับคุณผู้ชมครับว่าดีต่อสุขภาพคุณผู้ชมนั้นแน่นอนนะครับวันนี้ถ้าสมมติเกิดคุณผู้ชมซื้อไปเนี่ยสามารถเก็บไว้ให้กับตัวคุณเองก็ได้หรือว่าให้กับคนที่คุณรักก็ได้เป็นการช่วยกันดูแลสุขภาพร่างกายของตัวคุณเองและคนที่คุณรักนั่นเองครับ
ครับ
จริงๆมันเหมาะเลยนะเพราะว่าวันกาแฟพอดีถูกไหม
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับ
ซื้อเป็นของขวัญได้
ถูกต้องเลย ได้เลยครับผมครับผม
ครับ ขอบคุณน้องแชมป์มาก
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ครับที่มา
ขอบคุณครับ
เลยน้อง
ให้ความ
พี่ตะ
แชมป์
รู้ดีๆ
ขอบคุณครับพี่กวาง
กี่แก้วแล้วน้องแชมป์วันนี้
ที่เอากาแฟมาจิบโชว์เลยจิบ
ยังเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผม
เดี๋ยวต่อนี้เลยนะ
เสิร์ฟให้เสร็จปุ๊บผมจะไปกินต่อเลย
โอเค
นะครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับข
ับขอบคุณครับ
ะ
อบคุณครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ